เห็นไหมนะ
อ่าฮะ
ผักที่เห็นอยู่นี่ยายหรอยขาย10 บาทครับ
หมดเนี่ยนะ
หมดเนี่ย
ยังดู อ๋อ
10 บาท
ยายหลอยเป็นใครอยู่ที่ไหน
กินได้เลย
ยายหรอยเนี่ยเป็น
เดี๋ยวแป๊บนึง
กินได้ทั้งวัน
โอเค
ยายหรอยเป็นคุณยายคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านดู ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระอาจารย์สังคมธนปัญโย
อืม
ก็ยายหรอยเนี่ย จะทำเกษตรอินทรีย์คนเดียวในหมู่บ้านซึ่งมีประมาณ
500ครอบครัว
170หลังคาเรือน
270 หลังคาเรือน
อืม
ประมาณคนประมาณ700คนนี่ผู้ใหญ่บ้านบอกนะ คนตามทะเบียนบ้านนี่มี1,000 กว่าคนแต่ว่าออกไปอยู่นอกหมู่บ้านซะมากเหลืออยู่ในหมู่บ้านเนี่ยแค่700คน แล้วก็นี่คือสวนเกษตรผสมของยายหลอย
อ๋อ
ลักษณะ
ขอดูนิดนึงอ่าโอเค
เห็นไหมครับ
อ่าครับ
ก็จะมีกล้วยมีผักมีผลไม้
มะละกอ
มีมะละกอมีพืชมีผัก
แล้วแกใช้ชีวิตยังไง
แกก็จะไปทำความสะอาดวัดทุกวัน ตั้งแต่เช้าทำจนสายเลย ตั้งแต่กวาด วาลานวัดกวาดพื้นถูพื้นล้างห้องน้ำ ล้างจานทำให้พระหมด
อืม
แต่พระก็จะให้ข้าวแก แต่จะไม่ได้ตังค์ พระจะให้ข้าวคือข้าวบิณฑบาตจะเหลือเยอะ
ใช่
แกก็จะถือว่า ข้าวเนี่ย ถ้าเอาไปให้หมาเนี่ย มันก็จะได้บุญอย่างหนึ่งแต่ถ้าให้คนเนี่ยมันจะได้บุญอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
แล้วถ้าแกกินข้าวพระ และแกทำงานก็จะถือว่าได้บุญหลายต่อแกทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยได้บุญเพิ่มขึ้นมาด้วย ส่วนตัวแกก็จะใส่บาตรเป็นผักสด เพราะว่าที่บ้านของแกผักจะเยอะมาก
กี่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่ของแกมีแค่ 2-3 ไร่เท่านั้นแหละ
แต่ก็พอแล้วพอ
แต่แกผักเนี่ยแกเหลือกินมาก
อืม
ร้านผักหรือว่าสวนผักของแกใครจะมาซื้อเนี่ยเดินมาได้เลยไม่มีขายที่ตลาดครับ
อืมเข้าไปเลย
ไอ้10 บาทกองเริ่มเทิม
เข้าไปเกี่ยวเลย
ใช่ไหม 10 บาทกองเริ่มเทิมนี้ให้เก็บเอง หรือว่าแกจะเก็บให้ถ้าแกเก็บให้เนี่ยชาวบ้านก็จะมาบอกว่าเอา5 บาทหรือเอา10 บาท
อ๋อ
แล้วชาวบ้านก็จะมาเดินดูโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เยอะไป
<laughs>
คือไม่ได้ขอลดราคา
อืม อืม
แต่ว่าขอว่ายายหรอยพอแล้วเขากินไม่หมดซื้อ10 บาทนี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์
อืม อืม แต่โดยปกติแล้วยายหรอยก็ปล่อยให้คนไป
ใช่ปล่อยให้คนไปเก็บเองแล้วก็มาบอกแกที่วัดว่าผักแต่ละอย่างเนี่ย เอาอะไรมาบ้างแล้วมาโชว์ให้แกดูที่วัด
อืม
อืม
แกก็จะบอกว่าอ๋ออันนี้5 บาทอันนี้10 บาท
แล้ว
แกขายผักเป็นเซตเซต
อย่างชาวบ้านที่เคยมองว่า
นี่ยายหรอยมาล้างจาน
ยายหรอยแบบเป็นผีบ้าอย่างเงี้ย
ยายหรอยผีบ้าครับ
คนพอคนที่แบบเข้าไปซื้อของแกเริ่มเปลี่ยนความคิดไหม
แต่ทุกคน แกทำอย่างนี้มา20 ปีแล้ว
แต่
20 ปี
ชาวบ้านที่ยังไปซื้อของแกก็ยังว่าแกอยู่
ไม่ได้ว่าแบบเชิงไอ้นี่นะแต่ว่าตลกตลก
อ๋ออ๋อ
คือไม่มีใครรังเกียจแกทุกคนรัก
ทำมา 20 ปีแล้วมีใครทำตามไหมพี่
ทุกคนในหมู่บ้านรักยายหรอยคือไม่มีใครในหมู่บ้านเนี่ยไม่เคยซื้อผักยายหรอยเพราะว่าถูกที่สุดในโลก
อ๋อ อ่า
อ่า แล้วนอกจากซื้อผักไอ้กองไปเริ่มเลยนะแกจะแขวนกล้วยไว้
หยิบได้เลย
หยิบได้เลยกล้วยมะละกอหยิบเอาจากต้นเลย
อืม
มะละกอนี่ปลูกหน้าบ้านหยิบเอาจากต้นได้เลย
อืม
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อมะละกอกับกล้วยแล้วก็น้อยหน่าถ้าฤดูไหนน้อยหน่าออกก็จะเอาน้อยหน่ามากอง หยิบได้เลย
เมื่อกี้สื่อถามว่
ผลไม้ฟรี
ามีคนอื่นเอาตามไหม
ทำมาตั้ง20 ปีแล้วคนในหมู่บ้านมีใครแบบเริ่มจะเปลี่ยนความคิดไหม
ไม่มีใครเอาตามเลยครับ
เป็นเกษตรปลอดสารด้วยใช่ไหมฮะ
เกษตรปลอดสารพิษคนเดียวในหมู่บ้าน นอกนั้นเขาจะเป็น
20 ปีแล้วยังไม่ทำตามอีกเหรอ
นอกนั้นเขาจะเป็น
โอ้น่า
ปุ๋ยคอกผสมเคมี
เคมีเหรอ
หมายถึงครอบครัวอื่นที่ใช้ใช่ไหม
ครอบครัวอื่นเนี่ยเขาจะทำแนวปลูกพืชเชิงเดี่ยวไงก็เป็นไร่
อ่ะ
อ๋อ
เป็นไร่
เป็นอย่าง
ไม่มีผักกินไง
ใช่ไหม
เดียว
ต้องมาซื้อยายหลอยอะ
อ่า ใช่
แล้วกิมมีหนี้สินภาระใดๆไหม
ยายหลอยเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่มีหนี้สิน
ในหมู่บ้านเนี่ยนะ
ไม่ถึงกับคนเดียวในหมู่บ้านคือไม่มีหนี้สิน
ไม่มีหนี้สิน
ไม่มีหนี้สินดีกว่า
อันนี้คือถามจากผู้ใหญ่บ้าน ถามจากตัวแก
ใช่ ตอนที่ประชุมกันเรื่องว่าพระสังคมจะวัวไปแจก เขาก็ถามว่ามีใครมีหนี้สินบ้างก็ยกกันพึบพับเลย
อ๋อ
ยายหลอยไม่ยกครับ
อืม
ทั้งที่ยายหลอยเนี่ยทำแปลงผักเนี่ยอยู่คนเดียวนะ
อายุ
สามีแกขี้เมามาก
อืม
อายุยายหลอยแกเท่าไหร่
แก น่าจะราวๆสัก50-60นี่แหละ
อ๋อสามียังขี้เมาอยู่
สามีขี้เมาแต่ว่ายายหลอยเนี่ยก็เลี้ยงสามีขี้เมาครับแล้วยายหลอยก็
อ๋อ
ไม่ขายผัก
กวาดร้านกวาดวัดไปปลูกผักไปแล้วก็เอาเงินไปจ่าย ค่าเหล้าให้สามีขี้เมาแล้วแกก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกถือว่าเป็นกรรมชาตินี้ชาติเดียวช่างมันเนี่ย
ให้สามี <laughs> โอ้ อ่า
ยายหลอยนี่สุดยอดจริง
จ้ะ
อืม